ดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาไป Eiffel Cafe นะคะ เที่ยวเมืองไทยเหมือนไปเมืองนอก episode ที่ 3 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะไป Eiffel Cafe ที่เปิดเป็น Pop Up Store อยู่ที่ณบ้านเลขที่ 1 ถนนเจริญกรุงนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ Royal Orchid Sheraton นั่นเองค่ะ
อัลมอนด์ครัว ซองวิกเบอร์รี่
ต้องบอกว่าเราผ่านที่นี่มาหลายรอบแล้วนะคะและครั้งนี้เมื่อเรามาพักที่นี่นะคะ
มี เรียกว่า Eiffel Cafe นะคะ
เราก็มาที่นี่ถึง 3 ครั้งด้วยกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
เรากำลังจะเข้าไปที่ Pop Up Store นะคะ ชื่อว่าร้านครัวซองที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็คือเป็น Eiffel Pop Up Store ที่บ้านเลขที่ 1 ถนนเจริญกรุงนะคะ นี่คือบ้านเลขที่ 1 ถนนเจริญกรุง บ้านสวยงามมาก จริงๆต้องบอกว่าเราเดินผ่านมาหลายรอบแล้วนะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเดินเข้าไปนะคะ
น้อยขอเริ่มต้นจากการเล่าประวัติศาสตร์คร่าวๆของบ้านหลังนี้ให้ฟังกันก่อนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หรือบ้านเลขที่ 1 ในซอยเจริญกรุง 30 เนี่ยค่ะ ตรอกอยู่ที่ตรอกกัปตันบุชนะคะ มีที่มาในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยนะคะ รัชกาลที่ 5 พระราชทานที่ดินผืนนี้นะคะ ให้แก่พระมเหสีของพระองค์ ก็คือพระองค์เจ้าสายวลีภิรมย์และลูกๆนะคะ พระมหากษัตริย์หรือรัชกาลที่ 5 เนี่ยค่ะ ขอให้องคมนตรีนะคะ จัดการที่ดินแบ่งโดยที่ดินผืนนี้โดยแบ่งออกเป็น 2 แปลงเพื่อให้เช่านะคะ แปลงแรกเป็นที่ตั้งของบ้านเลขที่ 1 นี้นะคะ บ้านเลขที่1เนี่ยได้เป็นบ้านเลขที่ 1 ก็เพราะว่าเป็นสมบัติขององคมนตรีนะคะ และก็เลยได้รับเกียรติจากเขตนะคะ ให้เป็นอันดับ1 โดยอาคารเดิมเป็นสำนักงานของโรงกลั่นฝรั่งเศสในอดีตนะคะ มีสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกของยุโรปนะคะ มี 2 ชั้นด้วยกัน สร้างด้วยผนังรับน้ำหนักออกแบบหลังคาเป็นทรงปั้นหยาพร้อมจั่วกลางที่ด้านหน้านะคะ ผนังทาสีเหลือง หน้าต่างสีเขียวนะคะ ตัดกรอบเป็นสีขาวนะคะ ประตูหน้าต่างมีรูปโค้งแบบโรมันที่งดงามนะคะ แสดงถึงความแข็งแกร่งและเคร่งขรึม ตกแต่งด้วยผนังลวดลายร่องในลักษณะเดียวกันกับการก่ออิฐแบบยุโรปนะคะ ชั้นล่างจะปูกระเบื้องนำเข้าส่วนชั้นบนปูด้วยไม้สักนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ สำหรับที่ดินแปลงที่2นะคะ คือเป็นอาคารของคลังสินค้า เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันต่อไปตอนไปเดินข้างนอกนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ในความดูแลของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ ด้านล่างจะเป็น Eiffel Cafe นะคะ ด้านบนเป็น Gallery นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ที่นี่นะคะสำหรับ Eiffel Cafe นะคะ ครัวซองคืออันดับ1นะคะ เพราะฉะนั้นเราพลาดไม่ได้นะคะ เพราะเราก็จะสั่งครัวซองมาทานแล้วก็กาแฟนะคะ ซึ่งตามถามน้องข้างนอกแล้วนะคะว่า signature คืออะไรเนี่ย มีคนเขามารีวิวด้วยนะคะ ก็เห็นว่าทางร้านเขาจัดให้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
หลังจากที่เราเดินผ่านหน้าร้านเขามาหลายรอบนะคะ รอบนี้เรามานอน Royal Orchid Sheraton เราก็เลยได้แวะมานะคะ คาเฟ่ชื่อว่า Eiffel Cafe นะคะ นี่ เราไม่ได้กินคลาสสิกของเขานะคะ เรากินครัวซอง Apple Crumble นะคะ แล้วก็อันนั้นจะเป็น อัลมอนด์ครัวซอง Mixed Berry นะคะ แล้วก็ยูสุใช่ไหมยูสุ coffee อันหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวนะคะ coconut coffee ค่ะ วันนี้เป็นกาแฟแก้วที่ 4 ของวันแล้วนะสำหรับเราสำหรับน็อตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน
อร่อยขนาดไหนขนาดที่ว่าเรามาที่นี่ซ้ำสองและซ้ำสามค่ะ
นี่คือบ้านเลขที่ 1 ถนนเจริญกรุงนะคะ ปัจจุบันเป็น Gallery เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยง แล้วก็มีเรียกว่า Eiffel Cafe นะคะ มาเปิดเป็น Pop Up Store อยู่นะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้เข้าไปกินครัวซองมาแล้วนะ อร่อยมากๆ เรากินครัวซอง Apple Crumble นะคะ พี่เจกิน คุณจุ้ยกินครัวซองอัลมอนด์ครัวซองนะคะ เป็น mixed berry เนาะนี่ค่ะ เป็นอาคารตัวตึกเนี่ยเป็นเขาบอกว่าโฉนดหนึ่งแปลงนะคะ เป็นตัวตึก แล้วก็ตัวอาคารเนี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาคารนะคะ เป็นอีกโฉนดหนึ่ง เป็นส่วนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทั้งหมดค่ะ ไปดูกันนะคะ เป็นของโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เนาะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีอาคารเก่า ปัจจุบันเป็นร้านเป็นที่ทำอาหารนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นก็ ในอดีตอาคารเก่าทางเนี้ย เป็นโรงไม้นะคะ import ไม้การค้าไม้
สำหรับที่ดินแปลงที่ 2 หรืออาคารคลังสินค้าเนี่ยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากบ้านเลขที่ 1 ทางทิศเหนือนะคะ ผู้เช่าก็คือนายหลุยทีลีโอโนแวนนะคะ ซึ่งเป็นบุตรชายของนางสาวแอนนาลีโอโนแวนหรือมาดามแอนนา ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับพระราชโอรสและพระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 นั่นเองค่ะ โดยที่ดินแปลงนี้ค่ะ ให้เช่าเพื่อจุดประสงค์อย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือธุรกิจค้าไม้ไปยังประเทศยุโรปค่ะ ปัจจุบันใช้เป็นสถานประกอบอาหารนะคะปัจจุบันนะคะ ด้านข้างติดกันเนี่ยค่ะ ก็จะมีที่จอดรถนะคะ สามารถเข้าไปจอดรถได้ แล้วก็มาใช้บริการที่นี่ได้ค่ะกับการก่อสร้างนะคะ ตัวอาคารเนี่ยจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถไปเที่ยวที่นี่ได้ทดแทนการไปเที่ยวยุโรปนะคะ เที่ยวเมืองไทยเหมือนไปเมืองนอกนะคะอาคารลักษณะนี้นะคะ จะมีอีกแห่งหนึ่งที่เรียกว่าบูรณะหรือเก็บการรักษาไว้เป็นอย่างดีก็คือที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ สามารถมาชมกันได้ค่ะ แต่ถ้ามีเวลายังไงเดี๋ยวจะพาไปนะคะ เพราะอยู่ใกล้ๆบ้านเองค่ะ
เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนของบ้านเลขที่ 1นะคะ
หลังจากที่วันแรกนะคะ วันที่ 10 เมษาเรามาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ วันที่ 13 เมษาหลังจากที่เราไปดูนิทรรศการ The Impressionist มาแล้วนะคะ ก็ อยากกินขนมนะคะกาแฟเย็นๆ ก็เลยแวะมาที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีเวลานะคะ ก็เลยจะขึ้นมาชมนิทรรศการหรือ Gallery ภาพศิลปะของที่นี่ด้วยค่ะ นอกจากที่จะมาชม Gallery แล้วนะคะ เรายังได้สั่งข้าวแช่จากร้านเสน่ห์จันทร์ด้วยนะคะ ซึ่งต้องสั่งล่วงหน้า 2 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันก่อนกลับค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันค่ะ
ก็มีงานศิลปะนะคะ เป็น Gallery ที่แสดง มีประวัติของบ้านเลขที่ 1ด้วย
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะต่างๆนะคะ สามารถมาเดินชมกันได้นะคะ แล้วจริงๆถ้าชอบมากๆก็สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยนะคะ หลายๆชิ้นจะมีราคาติดไว้ค่ะ ข้างบนนี้นะคะยังนอกจากศิลปะต่างๆแล้ววาดภาพวาดต่างๆแล้วยังมีชุดไทยให้เช่าด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบหรือเคยมาที่นี่แล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ว่าแต่ละท่านมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จากที่เดินมาทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่า อาคารแล้วก็พื้นแล้วก็เรียกว่าสถาปัตยกรรมทั้งหมดนะคะได้รับการบูรณะไว้เป็นอย่างดีนะคะ นั่นคือเพิ่งทำการบูรณะใหม่ในปี 2560 นั่นเองค่ะ เรียกว่านะคะเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะวัฒนธรรมไทยกับศิลปะยุโรปได้เป็นอย่างดีนะคะ เราก็พาทุกคนนะคะเดินครบทั้งชั้น 2 แล้วนะคะ ทั่วแล้วเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตว่าพื้นไม้เป็นไม้สักได้รับการขัดมันดูแลอย่างดีนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 2 ของเราที่ Eiffel Cafe นะคะ วันนี้เรามีการเปลี่ยนเมนูเล็กน้อยนะคะเรายังทานเหมือนเดิมนะคะ เป็นครัวซอง Apple Crumble นะคะ ของคุณจูเขาขอเปลี่ยนนะคะ เป็นช็อกโกแลตครัวซองค่ะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ ของเราวันนี้เราก็มีการเปลี่ยนเมนูนิดหน่อยนะคะ แต่อร่อยจริงๆทั้ง2อย่างเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปกินข้าวแช่กันค่ะ สวัสดีค่ะ